สวัสดีค่ะเข้าครัวกับครัวภัยบายช่องคำรณสวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ ครัวประไพจะมาแชร์วิธีการทำหมูแดดเดียวแบบง่ายๆนะคะ สูตรครัวประไพนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ สูตรนี้ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการหมักหมูก่อนนะคะ หนูก็จะใส่กระเทียมพริกไทยนะคะ ที่โขลกแล้วนะคะลงไป เป็นพริกไทยดำนะคะ หรือพริกไทยขาวก็ได้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ ตามด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันหอย จากนั้นนะคะเราก็จะนวดส่วนผสมนะคะ ที่เราใส่ลงไปนะคะ ให้เข้ากับเนื้อหมูนะคะ ล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ นวดสักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ให้เครื่องนะคะ เข้ากับเนื้อหมูนะคะ สำหรับเนื้อหมูนะคะ ที่หนูหมักทิ้งไว้นะคะ ประมาณหนึ่งคืนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาตากแดดนะคะ ตากแค่แดดเดียวพอนะคะ ถ้ามากกว่านี้คือเขาจะแข็งนะคะ เวลาที่นำไปย่างหรือนำไปทอดนะคะ จะไม่อร่อย กระเทียมกับพริกไทยนะคะ ใส่ลงไปเนี่ย เวลาที่เรานำไปย่างหรือนำไปทอดนะคะ เขาจะมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็แมลงวันนะคะ จะได้ไม่ตอมด้วย ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นหนาชิ้นบางก็แล้วแต่เรานะคะ สูตรนี้จะออกไม่หวานมากนะคะ แล้วก็ไม่เค็มเท่าไหร่นะคะ ประมาณปานกลางนะคะ เพราะว่าหนูไม่ค่อยทานเค็มมากเนาะ เวลาที่หนูนำไปตากนะคะ หนูก็จะใช้ผ้าขาวบางนะคะ คลุมนะคะ ไม่ให้โดนขี้ฝุ่นหรือให้แมลงวันตอมนะคะ หมูแดดเดียวของเรานะคะ ก็แห้งได้ที่แล้วนะคะ หนูก็จะนำถุงแบบนี้นะคะ มาใส่เนื้อหมูนะคะ พอดีถุงที่ใส่อาหารที่เป็นถุงซีลอ่ะ มันสั่งมาแล้วนะคะ แต่ว่าเขาส่งไม่ทันนะคะ ถุงหนึ่งหนูก็จะใส่ประมาณสักสองชิ้นนะคะ เวลาที่เรานำมาทานก็จะได้เอาออกมาทานง่ายๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ถุงละสองชิ้นพอ เดี๋ยวเราก็จะซีลปากถุงนะคะ ถุงนี้นะคะก็เป็นถุงที่หนูใช้สำหรับแพ็คกล้วยฉาบนะคะ ก็สามารถซีลได้เหมือนกันนะคะ ซีลปากถุง จากนั้นนะคะเราก็จะนำเนื้อนะคะ ที่เราใส่ถุงแล้วนะคะ มาซีลนะคะ ซีลปากถุง แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นนะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ เพราะว่าเขายังร้อนอยู่ ถ้าดึงแรงๆนี่ถุงจะขาด ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ ง่ายมาก เวลาอยากทานนะคะ ก็หยิบมาทีละถุงเนาะหมูแดดเดียวของหนูนะคะ ก็แห้งได้ที่นะคะ ตากประมาณหนึ่งแดดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แดดร้อนจัดมากเลยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ มาแชร์สูตรการทำหมูหมักนะคะ แบบง่ายๆนะคะ สูตรครัวประไพนะคะ ลองเอาไปทำทานดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ